ยายผิงลูกเทพ
นี่แหละน้องภูผา
นะฮะ ยายผิงฉันไม่รู้จะทำยังไงฉันบอกผิงฉันไม่มีเงินนะ
ครับ ผิงไปด้วยเหรอ
อีผิงออกมาสิมึง
โอ้โห วุ่นวายอินเดียบอกเลยไปคนเดียววุ่นวายอินเดีย
ยายผิงออก ยังไม่พอฉันให้อุ้มลูกเทพไปร่วมแห่กับเขาด้วย
ฮะ สุดยอดอย่างนี้อุ้มลูกเทพด้วย
ไม่ค่ะ นี่ระหว่างที่เรากำลังทำพิธีอยู่คเนศจตุรถีอยู่กูอุ้มลูกเทพอินเดียแตกฮือเลยว่าเอา
วันหนึ่งเปลี่ยน45ชุดอ่ะ
baby มาเหรอลูกก็ได้เอาแข็งแข็งมาน่ะ
แล้วเขาก็มองว่าเอ๊ะพระพิฆเนศปางนี้ไม่เคยเห็น
แล้วไปถึงปุ๊บเขาไม่เคยเห็นเพราะคนที่ไหนที่บอกนะคะว่าคนอินเดียจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบว่าเศรษฐกิจเขาค่อนข้างแย่มากๆและที่สำคัญคือไม่ค่อยมีใครห่มสาลีสวยๆชุดแบบผ้าสดๆแล้วปักดิ้นอินเดียเอาอุบะเพชรไปด้วยค่ะ
เขายากจน โอ้
เข้าไป2อันแล้วก็อุ้มแล้วก็ใส่น้ำมาแต่งหน้าจัดๆอู้มหาราณีมหาราณีอย่างนี้เลยอ่ะ
น่ารักอะไร
เราไปชมภาพบรรยากาศวันนั้นพร้อมๆกันจากแฉไปมุมไบกันเลยฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะด้านหลังของบุโกะก็เป็นพิธีนะคะคเนศจตุรถีค่ะเขาก็จะนำพระพิฆเนศนะคะลงไปลอยในทะเลนะคะเพื่อส่งท่านเนี่ยขึ้นสู่สวงสวรรค์บริเวณรอบๆของบุโกะนะคะกับคุณผู้ชมตอนนี้นะคะจะมีแต่องค์พระพิฆเนศเยอะไปหมดปางต่างๆเยอะไปหมดค่ะพี่ผิงขานะภูผาเป็นไงรู้สึกไงบ้างท่านผู้ชมเลยค่ะ
มีความรู้สึก ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับที่ได้มาเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ได้มาอินเดีย
ครั้งแรกในชีวิตของภูผาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเป็นการเรียกว่าการทำอารตีใช่ไหมคะ
การทำอาราตีทำแบบนี้ทำพิธีก่อนแล้วไป
ใช่ ทำพิธีอย่างนี้แล้วก็กินใช่ไหมคะกินเข้าไปเลย กินเข้าไปเลย
อะไรนะเยี่ยมหมดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหมด
มันเป็นขนมอะค่ะเขาบอกว่าจะหวานๆหน่อยค่ะรสชาติก็จะแบบคล้ายๆกับ ข้าวฟ่างบ้านเราข้าวฟ่างค่ะแล้วก็จะรสชาติหวานๆอย่างเงี้ยค่ะใช่
गणपति बाप्पा
รสชาติ
ऊंचा।
งานการไหลมาเทมา